อ่ะอย่างจากออมส่วนไหนที่รู้สึกว่าถ้าได้ตรงนี้มาเสริมปุ๊บมันก็จะดูแบบว่า
อืม จริงๆ หนูเป็นคนชอบดื่มน้ำนะคะ
เออ
เป็นคนดื่มน้ำวันละหลายลิตร
โกหก
เออ ทำไม
อย่าอย่าเดี๋ยวเขาโปรโมท
น้องออมเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำ
เอ้า
เอา
อ่ะ
เอ้าอุ๊ย
<laughs> แต่ช่วงนี้จะดื่มแล้วเหรอ
แต่ว่าช่วงนี้จะดื่มแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าอาจจะมีคนสนใจเข้ามาแล้วเราอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัว
อ๋อ อ๋อ
อ่
เอง
อ๋อ
เราก็อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นก็คือดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะ
า
อ๋อถ้าพรีเซนเตอร์เข้ามาปุ๊บดื่มปุ๊บมันก็จะแบบว่า
เพราะฉะนั้น
ใช่
สดชื่น อย่างนี้เลย
เราก็จะดื่มให้มากขึ้น
ใช่ แล้วก็ดื่มเยอะขึ้นเลยคือเปลี่ยนพฤติกรรมเลย
ทำไมทำ
อืม
ทำไมพี่หลิงถึงได้สังเกตว่าน้องไม่ค่อยทานน้ำ
เพราะหลิงเป็นคนขี้สังเกต ใช่น้องน้องเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบทานน้ำจริงแต่ว่าหลิงเชื่อว่าถ้าน้องได้พรีเซนเตอร์
อ๋อ
น้องจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วน้องสัญญาน้องจะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองโดยการดื่มน้ำเยอะๆวันละหลายลิตรค่ะ
เออ กลายเป็นว่าพี่หลิงเป็นคนดูแลสุขภาพให้แทนหรือเปล่าช่วงนี้
ฮะ
<laughs>
ดูก็ดูดูแลกันและกัน
ใช่ดูแลกันและกันในทุกๆวัน
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าต้องบินไปต่างประเทศด้วยแล้วต้องจะถ่ายซีรีส์อีก
อ๋อใช่ๆๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บินไป แล้วก็กลับมาก็ถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายงานต่างๆออกงานต่างๆก็ยุ่งๆกันทั้งคู่อะค่ะก็คอยคอยดูแลกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่หลิงอาจจะชอบเตือนให้ออมกินข้าว
ให้กินข้าว
เพราะว่าเนี่ยเป็นคน ไม่ค่อยกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันกินไม่ลงพี่หลิง
ข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กิน
ไม่หิว
หนูใช้ชีวิตยังไงลูกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็กินกินบ้างกินหน่อย
นอนเสียส่วนใหญ่
<laughs>
เราอยู่ในโหมดจำศีลซะ
นอนเสียส่วนใหญ่
เอ
บ่อย
ครับผม
อ ทำไมเราถึงลืมขนาดนั้นนะหมายถึงตารางชีวิตเราอะ
ยุ่งยุ่งเข้าใจได้มาพอยุ่ง
ใช่แล้วบางครั้งเวลาทำงานมา
ใช่
มันก็แบบไม่หิวลืมลืมหิวอะค่ะเหมือนลืมหิวแต่รู้ตัว
เออ
ใช
อีกทีก็กิน่นะไม่ได้อดอะไรขนาดนั้น
ใช
เออ
มันไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายนะพี่หลิงทำไมแบบได้กินข้าวกินน้ำจนลืมวันลืมคืนขนาดนั้น
่ๆ
ไม่ไม่ขนาดนั้นก็กินทุกมื้อปกติค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมหลิงจะคอยดูให้ว่าแบบอ่าช่วงไหนที่อาเห็นน้องไม่ค่อยกินแล้วก็จะยื่นอาหารให้แล้ว
เตือนอ่า
เพราะพี่หลิงหลิงชอบพกขนมไว้ให้ออม
ก็ไม่ต้องห่วง ใช่หลิงเป็นคนที่พกขนมเผื่อทุกคน
ใช่
ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยมีแต่ขนมใครหิวก็แวะมาทักค่ะว่ามีช็อกโกแลตไหมมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็จะมี
หรือว่าจริงๆหลิงจะพาออมไปออกกำลังกายด้วยไหวไหมหลังจากตื้อมานาน
ไม่คุณรู้ไหมว่าล่าสุดที่ออมไปออกกำลังกายมาปีละครั้งของหนูอ่ะหนูชวน
ก็ยังตื้ออยู่
แป๊บนึงอันนี้ก็จะอวดหรือว่าจะเล่า
พี่หลิงนะ เออทั้งคู่
อ่าจ้ะ
คือหนูออกกำลังกายมาค่ะซึ่งถือว่านานๆหนูออกทีครั้งนั้นน่ะหนูเป็นคนชวนพี่หลิง
ใช่
เออ
อ๋อ
แต่ชวนไม่ทันแล้วค่ะเพราะพี่หลิงอยู่บนลู่วิ่งแล้ว
แล้วเราทำอะไรอยู่
ใช่
กำลังรอเข้าคลาสออกกำลัง
อ่ะไม่งั้นครั้งนั้นที่หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเราทำไมอยู่ดีถึงอยากชวนพี่หลิงไปออกกำลังกายด้วย
นั่นน่ะสิ
ก็ ก็เห็นว่าพี่หลิงเคยเคยชวนกันมาแล้วค่ะ แต่ว่าคิวว่างไม่ตรงกันสักที แล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่ทั้งคู่ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบกะจะชวนพี่หลิงมาออกกำลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แต่เขาอยู่บนลู่วิ่งแล้ว
ใช
แต่เขาอยู่บนลู่วิ่ง่แล้วคือเขาอะออกเขายกเวทเสร็จแล้วกำลังจะอยู่ในโหมด
เรานำก่อนหนึ่งก้าว
cardio นำ
เออ
ก็เลยไม่ทัน
หนึ่งเก้าเสมอ
แต่เราเห็นภาพก็คือผอมแล้วแค่เห็นภาพลู่วิ่งก็ผอมเลย
เออ
ถูก
ซึ่งออมออมออมสามารถทำได้อย่างพี่หลิงนะที่มีวินัยเป๊ะๆของเขาอะ
ยังไม่เคยทำได้เลย
ทำได้ไหมย
ต้องสู้เนาะต้อง
เออ
ต้องสู้กัน
ค่อยๆฝึกไป ต้องค่อยๆฝึกไปค่ะ ก็ไม่ฝืนตัวเอง
หรือว่า
หลิงเชื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอพ
ว่าน้องออมทำได้
รีเซนเตอร์ชุดชุดออกกำลังกายเข้าถึงจะไป
จริงค่ะ เพราะว่าเราอ่ะชอบใส่ชุดออกกำลังกายไป
อ๋อ
เออ
เราชอบใส่ชุดออกกำลังกายไปแอบแอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแอบแอบหรอ
เอาได้ภาพได้มุมได้อย่างเงี้ย
ได้ภาพอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเข้าจริงก็จะออกเลยออก
เออ
อ่าถามถึงเย็นเย็นนี้ว่าจะ go inter ไปแฟชั่นโชว์ที่ฝรั่งเศสใช่ไหม
อืม
อ่าเล่าหน่อยเป็นยังไง
ดีเลย
ครับเร็วๆนี้เราก็มีโอกาสที่จะไปร่วมงานกับ Dior
ใช่ค่ะ
ใช่จะไปเอ่อทางไปไปไหนนะไปปารีส
ไปปารีสค่ะก็ไปกับ Dior
กับกับทาง Dior
รันวงการแฟชั่น
วงการแฟชั่น
กับก็มีโอกาสไปร่วมงาน
เออเป็นครั้งแรกเลยไหม
ใช่ เป็นครั้งแรกค่ะเป็นครั้งแรก
อืมตื่นเต้นยังไงไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก คือพวกเรามีการเตรียมตัวเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า เออ ก็
หลายคนจับตาลุคแฟชั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมอะไรเป็นเซอร์ไพรส์แฟนๆที่ปารีสบ้าง
<chuckles>
อืม เตรียมตัวอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง
วางลุคไว้ยังไงบ้าง
ทาง Dior จัด Dior จัดให้
ใช่ทาง Dior เขาเขาดูแลดูแลให้ค่ะส่วนเราก็เตรียมแค่แบบให้ร่างกายพร้อมแล้วก็
อ่า
หน้าสวย
นอนให้นอนให้นอนให้อิ่มใช่
น่าจะได้ฉ่ำ
ประมาณ น่าน่าจะได้แบบสดชื่นสดใส
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งออมก็นอนไปเลยเพราะว่าเป็นคนชอบนอนอยู่แล้วออม
ใช่น่าจะเห็นนอนออมนอนบนเครื่อง
เออ
อืม
จะได้ถือว่าเวลาพักผ่อนอยู่บนเครื่อง
ใช
ๆถือว่าเป็นครั้งแรก่ที่ได้ไปเจอแฟนๆที่นั่นด้วยใช่ไหม
เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกตื่นเต้นน่ะไม่ไม่ค่อยไปแถบนั้นหมายถึงว่าตัวเอง comfort zone ของตัวเองเป็นแถบเอเชียเป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าออกจาก
อืม
comfort zone ของตัวเอง
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
แต่ซีรีส์เริ่มถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายแล้ว
ถ่าย
อ่า
ค่ะ
แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เกือบจะครึ่งเรื่องแล้วนะใช่ไหม
ครึ่งทางครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วก็รอดูกันด้วยนะคะ
เออ
อืม
เออ
ใช่
ก็คือได้ดูครึ่งปีหลังป่ะ
ประมาณประมาณนั้นค่ะไม่ไม่เกินไม่เกินนั้น
อืมทุกเซอร์ไพรส์ที่เคย spoil มาเราจะได้เห็นไหม
ต้องต้องต้อง
เห็น
เออเขาเรียกว่าอะไรนะหารด้วย
พี่ชอบชอบแกล้งหนูตั้งแต่เมื่อวานแหละ
ๆจะ
อะยังไงนะออมยังไงนะ
จะไม่หลุดอันนี้อย่าหยิกหลัง
คือจะบอกว่า
ยังเพิ่งรู้ตัว
กันนะอย่าอย่าหยิกหลังกันไว้นะ
เดี๋ยว อ่ะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อวานยังไม่ได้ดู
อย่าเลิกรักอย่าเลิกอย่าเลิกรัก
เมื่อวานเมื่อวาน
เราอย่าเลิกรัก
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ะ
ไม่มีอะไร
ได้ข่าวว่ามีคนทวงของขวัญปะคะเมื่อวาน
เออ
อ่า
เออเนี่ยจะถามคำถามปิดท้ายเนี่ยเออ
ใช่เขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ยมีคนตะปิดมาแล้วเราเตรียมต้องเตรียมไหม
ว่าจะ
เราเตรียมไว้อยู่แล้ว
อ่า
อ่า
เราแค่ยังไม่มีเวลาไปเอา
อ่า
ถูกใจรับรองว่า
รับรองว่าถูกใจ คือออมว่ามันน่าจะน่ารักดีถ้าอยู่กับพี่หลิง
ไอ้
เออแต่เขาบอกเขาให้ไปแค่เขาให้ไปแค่
นี่
ไม่งั้น
ซองแดงตอนนั้น
ไม่งั้นเอาเออ
ใช่เขาให้ซองแดง
เขาบอกว่าหนาเตอะอยู่
หนาไหมเปิดมายัง
นาเตอร์
หนาอย่างนี้เลยล้อเล่นหนาเกินอันนั้นจะเป็นเงินล้าน
เออ
ก็โหยแค่แค่คิดจะให้ก็ดีใจแล้วค่ะ
รอเออใช
ใ
่
เออ
ช่
ไม่ไม่ได้
แล้วอย่างอย่างของเราที่เตรียมไว้เราจะเมื่อไหร่ส่งถึงมือ
นั่นน่ะสิต้องคอยติดตามกัน
ใช่ถ้าถ้าถ้าเห็นก็คงเห็นจากไอจีหลิงแหละเดี๋ยวหลิงจะลงเองไม่ได้ทวง
อืม อะไรที่จริงพี่หลิงคาดหวังไหมเขาบอกเขาเตรียมแล้วว่าอาจบอกไปจะตรงใจเขาก็ได้
ไม่ได้ทวงไหม ฮะ เขาให้อะไรเราก็เราก็ตรงใจอยู่แล้วเขาตั้งใจให้
เฮ้ยออมดีใจมากเลยตอนนั้นออมซื้อปากกาให้พี่หลิงอะ
อืม
อ่ะหลิงก็ติดตัว
แล้วแล้วแบบวันนั้นนะคือเป็นวันที่เหมือนแบบเจอกันที่ช่องใช่ไหมแล้วก็แบบเขาก็เหมือนมีรีวิวอะไรกันก่อนแล้วแบบเอ้ามีปากกาของเราอยู่ด้วยดีใจมากเลยตอนนั้นก็ใช้ก็เลยอยากซื้อให้อีก
อืม ใช่ อ๋อปากกา
พี่ออมคิดว่าสิ่งที่เราซื้อให้พี่หลิงจะถูกใจเขาหรือโดนใจเรา
ได้หมดพี่หลิงชอบไม่ชอบแค่พี่หลิงเก็บไว้ก็พอครับ
อ่า
เมื่อวานเมื่อวานพี่หญิงบอกว่าหัวใจเป็นสีชมพูแล้วของน้องออมเป็นสีอะไรคะ เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์อยู่
หัวใจมนุษย์ก็ต้องสีชมพู
ใช่หัวใจเราก็สีชมพูอยู่แล้ว
ใช่ สีชมพูป้าหรือสีม่วงม่วงม่วง feel เส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่เป็นสีม่วง
พาเทล พาเทล
เลือดเป็นข้างเหรอลูก
พาเทล
เลือดข้าง
เลือดข้าง
ช้ำอยู่ช้ำอยู่
ใช่ โอเคนะโอเคค่
อ่าโอเคนะคะ
นี่ไงสีแดงเหมือน
ะ
สีแดง
นี่ สีแดงเหมือนคาเทค
เออ
สีแดงเหมือนคาวเท